สวัสดีครับ อยู่กับลุงโทนี่ครับ ตอนนี้มากับหมอปลาครับ แล้วก็นักข่าวหลายๆช่องเลยนะครับ นี่ถามช่องอมรินทร์ดีกว่าครับ
แจ้งร้องทุกข์ไปกับหมอปลาบอกว่ามีผีอยู่ในบ้าน แต่ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรมากมาย
อ๋อ
เพราะว่ากำลังทดสอบกันอยู่ว่ามีจริงหรือเปล่า
โอเค โอเค เดี๋ยวตามมาดูครับ
ขอให้มีดจริงถ้าบ่แม่นก็ขอให้มีดหยุด
ครับ
ผมบอกจังซี่
ครับ
บัดที่นี่ถ้ามีผู้ผีปีศาจอยู่ในบ้านผมหรืออยู่เกิดอยู่ในบ้านผม
ครับ
ก็ขอให้มีดเริ่มหมุน
ครับ
มันจะหมุนอย่างเงี้ย แรงขึ้นแรงขึ้นเลยติ๊กตักติ๊กตักแทงอย่างเงี้ย
แล้วถ้าไม่มีอะคะ
ถ้าไม่มีมันก็หยุดเวลาผมวางไว้อย่างนี้ขาผมก็กระตุกอย่างนี้นะผมใช้มีดไล่ออกไปอย่างเงี้ย
แล้วมันออกไหมพี่
มันก็ออกบางทีผมก็อ้วกไงเพราะว่าถ้ามันออกไปก็ให้ผมอ้วกผมว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็อ้วกในห้องน้ำที่ผมเอาแหวนไอเหรียญหลวงพ่อใส่หน้าผากใช่ไหมมันจะสายของมันเองนะมันจะ
อะไรนะเหรียญอะไรอ่ะ
เหรียญหลวงพ่อ
ลองเหรียญกับมีเหรียญกับ
ลองเหรียญด้วยนะ
ลองดูหน่อยเลย
ผมขอดูมีดหน่อยได้ไหม จับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ย เตะหมอปลาตั้งทีได้ไหม
เดี๋ยว ต้องเอามือไว้อย่างนี้ใช่เอาไว้เฉยๆใช่ไหม
ไว้ยังไงก็ได้
เฮ้ยเอาจริงครับแค่ตรงนี้มันก็เจ็บแล้วอ่ะ
เจ็บจริงๆนะ
ครับ
คือปลายมีดก็เจ็บแล้ว
ครับ
ครับผม
อันนี้คือจริงจังเลยครับคือปลายมีดก็เจ็บแล้ว
เจ็บแล้วครับ
แต่ว่าอันนี้ของลุงเขาขอเปิดดูหน้าท้องหน่อยครับ
เนี่ยตัวครับดูสิ
อ่า
ทิ่มรอยมีดทิ่ม
อืม
เขียวหมดเลย รอยมีดทิ่มลงครับรอยมีดตัวนี้แหละสองเล่มเนี่ย
อ่า แต่ว่าอันนี้เจ็บจริงครับแค่ปลายมันเข้าไปก็เจ็บละ
เจ็บจริงครับปลายมันแหลมจริง ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อธิษฐานไหมพี่
อันนี้ก็ผมก็บอกว่าหลวงพ่อช่วยด้วยถ้าพูดผีปีศาจมีก็ให้ออกไปผมก็บอกอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหม
พ่อกับแม่ฟังผมนะสิ่งที่พ่อเป็นเนี่ยมันเกิดจากเริ่มต้นคือพ่อเจ็บเล็กๆน้อยๆแต่พ่อไม่เลือกหมอวิทยาศาสตร์รักษาพ่อไปเชื่อหมอธรรมกับฤาษีซึ่งเจอหมอธรรมกับฤาษีก็ทักว่าโดนนู่นนี่นั่นจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องเครียดเข้ามาแล้วเพราะพ่อไปให้ราคากับ หมอธรรมกับฤาษี จากที่พ่อบอกว่าพ่อนอนหลับปกติแต่พอเจอพ่อไปพอฤาษีกับพระเอ้ยหมอธรรมทักกลับมาปั๊บเนี่ยมันก็เริ่มเครียดพ่อก็เริ่มเกิดอาการ
ครับผม
ผมแนะนำว่า
ครับ
พรุ่งนี้พาพ่อกับพาแม่ที่มีอาการปวดนู่นนี่นั่น ไปโรงพยาบาลหายแน่นอนไม่มีอะไรเลย
ครับขอบคุณมากครับครับ
นะหนูเข้าใจนะดี
ก็ถ้าไม่มีอะไรก็สิ้นข้อสงสัยครับ